ปกติแล้วอะตอนที่ผมทาแรกๆนะครับ มันจะดันสู้มือมาเลยนะ อันนี้ ไล่อากาศจากท่อเล็กอะไล่ทิ้งก่อนนะครับ เพื่อตอนที่ตอนแอร์มันรั่วนะครับ พุ่งปี๊ดเลยอะ ไอเกล็ดขาวๆไหมครับ มันพุ่งออกตรงนี้แหละ ก็มาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ว่าเติมน้ำยาเสร็จแล้วแอร์รั่วนะครับ นี่ผมก็ เตรียมน้ำยาซันไลต์มาแล้วนะครับ มา test กันว่าอีพ็อกซี่นี่จะอยู่ไหม นิ่งนะ ถ้าปกติแล้วอะตอนที่ผมทาแรกๆนะครับ มันจะดันสู้มือมาเลยนะ อันนี้คือผม on น้ำยา ฝั่งท่อเล็กไว้แล้วนะครับ อันนี้ผมก็ทาไปแล้วแหละ ไม่มีอันไหนรั่วนะ ปลอดภัย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการ vacuum แบบไม่มีเครื่องกันนะครับ ผมก็ดูมาจากใน YouTube นะครับ จากน้าท่านหนึ่งเขาสอนไว้ ผมจำชื่อช่องไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ที่คอมเพรสเซอร์แอร์ด้านนอกนะครับ เมื่อกี้นะครับผม on น้ำยาท่อเล็กไปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดไปแล้ว ทีนี้ผมจะมาต่อ เกจ เข้ากับ นะ ใกล้ๆหน่อยก็ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เข็มสองอะไรทั้งอย่างหนึ่งฝั่งนี้ แล้วมันจะฟู่หน่อย ค่อยๆอุ้ย ค่อยๆไขเข้าไปนะ เอาละ โอเค อันนี้ผมคลายเพื่อ เช็คว่า ไอ้ที่ผม พอกไว้มันอยู่หรือไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามา on ดูอีกทีแล้วเดี๋ยวไปดูที่เราพอก เดี๋ยวดูที่เราพอกอีพ็อกซี่ไว้ที่ ท่อน้ำยานะครับอันนี้เราจะ on ฝั่งนี้ละ โอเคถึงแล้ว เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะ เมื่อกี้ก็ลืมหยิบเจ้าสองตัวนี้มานะ เดี๋ยวเรามา ผมไม่มีประแจใหญ่นะครับ ก็เลยใช้ตัวขันท่อ ตอนนี้น้ำยา ถ้ายังไม่ออนคอมนะครับ มันวิ่งไป100เหรอ100 บาร์ เฮ้ย ไม่ถึงโลก เนี่ยนะวิ่งไปเท่านี้ ไม่รู้เท่าไหร่นะ ไม่รู้อ่านยังไงเหมือนกัน ตอน 150 155 PSI เหรอ
155
น่าจะ PSI แหละเพราะบาร์มันเยอะ โอเค ก็มาเปิดตัวใหญ่เลย ผม on ทั้งสองอันแล้วนะครับ แต่ว่าผมลืมไปว่าผมจะต้อง ไล่อากาศจากท่อเล็กอะไล่ทิ้งก่อนนะครับ เพื่อตอนแอร์มันรั่วนะครับ มันมีอากาศในระบบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมไขคืนก่อน ที่ดูจากในคลิปพี่เขามานะครับ เขาใช้วิธีการ คายลมนะครับ แต่เขาใช้มือกดนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมกดไปแล้วเล็บมันขาวนะ เขาให้นับ1 ถึง 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 พอ มีน้ำมัน ไม่น่าเป็นไร โอเค ทีนี้ เราก็จะมาเปิดอันนี้แล้วนะครับ โอเค เปิดสุดละ แล้วก็เช็คดูนะครับว่ามันจะรั่วหรือเปล่า โอเค ไม่รั่ว ทีนี้เราก็ ปิดเลย ปิดเลย เอาแค่ตึงมือนะ โอเค เดี๋ยวเราไป สับเบรกเกอร์เลย ลองดู เบรกเกอร์ก็จะ รุงรังนี้หน่อยนะครับ เราก็จะ on เบรกเกอร์ดู นะ ไป เดี๋ยวเราไปเปิดแอร์ดูว่าจะเย็นหรือไม่เย็นนะครับ ก็จะมาเปิดแอร์กันนะครับ ตั้งไว้ที่โหมด cool นะครับ พัดลม auto รอคอมทำงานครับ นี่ ไม่มีน้ำยาพุ่งออกมาแล้วนะครับ ไม่มีน้ำยาพุ่งออกมาแล้วนะครับ Epoxy เอาอยู่นะครับ ไม่ต้องถอดมาเชื่อมนะครับ โอ้โห มาดูอีกทีว่าจะเย็นหรือไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำยาข้างนอกกัน เมื่อกี้นะครับ on รีโมทแล้ว คอมเพรสเซอร์ไม่หมุน เกิดอะไรขึ้น เราเอาคลิปแอมคีบดูก่อนครับ โอเคเดี๋ยวลองดูว่ากระแสจะมาหรือเปล่านะ เปิดแอร์ ติดแล้ว ตกใจเลยนะครับเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้คือ on ไฟแล้วคอมเพรสเซอร์ไม่หมุน นี่ก็หมุนแล้ว นี่นะครับพอ on มานะ มันไม่เย็นนะแล้วก็
คอยเย็น คอยร้อนเย็น
คอยร้อนมันไม่ นี่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมมาเช็คน้ำยาอีกทีนะว่า มีน้ำยาหรือเปล่า แต่เย็นนะ คอยไอ้นี่เย็นแล้ว น้ำยาน่าจะขาดตอนที่มันรั่วเยอะๆครับ ผมจะเติมถ้ามันขาดอีกผมจะต้องเติมเข้าไป ขาดจริงด้วยครับ น้ำยาขาด
อืมรั่วไปเยอะเหมือนกันนะ
นะคะ หลังจากเปิดเครื่องแล้วนะคะ
โอเค เราก็จะ เติมน้ำยาเข้าไปเพิ่มนะครับ แล้วก็ ไข พอประมาณไว้ก่อนแล้วก็ เปิดถัง เปิดให้สุดเลย แล้วก็คลายไล่ความชื้นในสาย นี้ออกก่อนนะ โอเค นี่เราก็จะ อัดเข้าแล้ว
ขึ้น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 
แอมขึ้นไหม แอมขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้นเลย
กำลังขึ้นแล้ว เนี่ย29แล้ว ก็ขอสรุปคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แอมมันไม่ถึงนะ วาวแต่ PSI มันได้แล้วครับ PSI มันได้แล้วก็คือแล้วก็แอร์ข้างในเย็น
คอยร้อน
คอยร้อนก็ร้อนแล้ว แต่ไอ้นี่ไม่ได้แอมไม่ได้แต่ไม่เป็นไรเอาไว้เย็นก็พอ ก็ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย